สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมา ชม ดอกไม้สีแดง อันนี้เป็นดอกไม้ที่เขาไม่ได้ปลูกนะคะมันขึ้นมาเอง สวยมากเลยเห็นไหมดอกสีแดง เขาเรียกดอกอะไร Fleur quoi ça? Comment ça s'appelle?
Coquelicot.
อะ
Coquelicot.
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 Coquelicot เห็นไหมสวยเนาะ วันนี้จะพามาชมสวน สวนไร่นาเห็นไหม ที่ฝรั่งเศสนี่เขาเรียกว่าต้นข้าวสาลี่เห็นไหม ยาวไปถึงนู้นเลยเห็นไหม ไกลไปถึงนู้นเลย จะมีอะไรนะกังหันหมูเห็นไหม มีกี่อันหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทางโน้นมีกี่อันก็ไม่รู้มันไกลมองไม่ค่อยเห็น เห็นไหม ข้าวสาลี่ ทางนู้นจะเป็นหมู่บ้าน ทางนู้นจะเป็นที่ตำรวจทำงาน เห็นไหม ข้าวสาลี่ ทางนี้จะเป็น ดอกไม้สีแดงเห็นไหมสวยไหม ไปถึงนู่นเลยเห็นไหม เขาเรียกดอกอะไร สีแดงๆเห็นไหม สวยไหมยาวไปถึงนู่นเลย เห็นไหม สวยเนาะ สวยมากเลย สีแดงสวยมากเลย ทุ่งดอกสี แดง เห็นไหม ทางนู้นจะเป็นป่าเห็นไหม ป่าเขียวขจีสวยมากเลยเห็นไหม ป่าที่เก็บเห็ดกัน แต่ปีก่อน ปีที่แล้วไม่มีเห็ด เห็นไหม ยาวไปถึงนู่นเลย สวยสวยดอกสีแดงแดง ทางนี้จะเป็นข้าวสาลี่ เห็นไหม สวยเนาะ นี่แหละค่ะ ที่ทำนาฝรั่งเศส เห็นไหม เขาปลูกข้าวสาลี่ยาวถึงนู่นเลยเป็นไร่ๆทางนู้นก็เป็นดอกสีแดงๆเหมือนกัน ข้าวสาลี่ ทางนี้จะเป็นดอกไม้สีแดงเห็นไหม สวยเนาะ สวยมากเลย สวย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  สวย สวยมากมากเลย ทางโน้น จะเป็นป่าที่เคยเก็บ เห็ด เคยเก็บเห็ด สวยนะคะ ที่ฝรั่งเศสค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลย ไป ก็พอแค่นี้นะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ สวยเนาะ บายทุกคน สวัสดี